สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูก้อยนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกายบริหารก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ให้เด็กๆเอามือจับไหล่ค่ะหมุนไหล่ไปพร้อมกัน1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เอามือจับท้ายทอยนะคะนวดเบาๆนะคะไปพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้กำมือนะคะกำเบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆทำกายบริหารเสร็จแล้วคราวนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะวันนี้คุณครูจะสอนเด็กๆในหน่วยที่2นะคะตัวฉันนะคะเรื่องร่างกายของฉันเด็กๆดูหน้าถัดไปในหน้าถัดไปคุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือนะคะคำคล้องจองขึ้นมาแล้วเปิดไปในหน้าที่14นะคะเด็กๆเจอหรือยังลูกเจอหรือยังคะ เจอแล้ว คราวนี้เด็กๆดูนะคะ แล้วพูดไปพร้อมกันกับครูก้อยเลยนะคะ ร่างกายแขนขาแข็งแรง ถัดไปค่ะถัดไปลูกเพื่อนกำลังทำอะไรคะทานอาหารใช่ไหมคะ เพราะเรากินข้าวนะคะอาหารครบครันเด็กๆเปิดหน้าถัดไปหน้าถัดไปของเรามีอะไรบ้างว้าวมีอะไรคะลูกมีไข่ดาวด้วยใช่ไหมคะ กินนมกินไข่ทุกวันกินผักด้วยกันสมบูรณ์เติบโต เด็กๆพูดตามคุณครูได้ไหมคะลูก คราวนี้เรามาดูหน้าถัดไปวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆมาดูซิว่า คุณครูจะพาเด็กๆทำอะไรนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำนมสีชมพูเด็กๆดูก่อนค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างมีอุปกรณ์ที่1คือน้ำเฮลูบอยแล้วก็มีนมนะคะนมจืดแล้วก็มีช้อนมีแก้วคราวนี้เด็กๆมาดูวิธีการทำนะคะวิธีการทำนะคะว่าเราทำอย่างไรนะคะเราถึงจะได้นมสีชมพูนะคะลูกขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆเทนมลงไปในแก้วนะคะลูก เทนมลงไปนะคะ เทนมลงไปแล้วนะคะคราวนี้ ใส่น้ำเฮลูบอยลงไปนะคะลูก เด็กๆดูซิต่อไปเราจะทำอะไรใส่นมสีชมพูเด็กๆเทลงไปเลยค่ะ คราวนี้เด็กๆเทลงไปแล้วนะคะ คราวนี้คนให้เข้ากันนะคะลูก นี่เราได้นมสีชมพูแล้วเห็นไหมคะลูก สีชมพู นะคะ ไม่ยากเลยนะคะลูกให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะ เห็นไหมคะลูกได้นมสีชมพูแล้วก่อนที่เราจะดื่มนมนะคะคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วร้องเพลงไปพร้อมกันเลยนะคะร้องตามคุณครูก่อนก็ได้นะคะ คราวนี้พร้อมแล้วนะคะ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงอีกหนึ่งรอบนะคะ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงโอ้ใช่ไหมคะลูก คุณครูขอฝากนิดนึงนะคะลูกเวลาฝากผู้ปกครอง ตอนอัดคลิปนะคะตอนที่เด็กๆกำลังทำนมสีชมพูนะคะ คราวนี้เรามาดูการบ้านของเรานะคะ การบ้านและใบงานนะคะใบงานอยู่ในหน้าที่30เขาบอกว่าให้เด็กๆดูซิว่ารูปภาพใดคือรูปภาพเด็กผู้ชายนะคะแล้วให้ใช้สีขีดลงไปนะคะส่วนการบ้านอยู่ที่หน้า35เหมือนกันกับใบงานเลยเขาบอกว่าให้เด็กๆใช้สีขีดทับรูปภาพเด็กผู้ชายนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ครูก้อยมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย